Pinky Pinky เรื่องนี้เกิดขึ้นจากยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มีมหาลัยชื่อทิวลิปสเกลในบ็อกซ์เบิร์กแอฟริกาใต้ มันมีอายุ ห้าสิบ ปีและเป็นมหาลัยที่ดังที่สุดในเมือง วันหนึ่ง แพรรี่ที่เรียนที่มหาลัยนั่นไปห้องน้ำที่ชั้นแรกของมหาลัย ทันทีที่เธอเข้าไปในห้องน้ำ เธอเห็นกระจกตรงผนังตรงหน้า และเธอเริ่มส่องกระจกชมตัวเอง ชุดสีชมพูของฉันสวยมาก เพื่อนผู้หญิงคนอื่นอิจฉากันใหญ่ <laughs> แพรรี่กำลังมองตัวเองในกระจกนั้นอยู่ดีๆ ก็เห็นไฟห้องน้ำกระพริบ แล้วเธอกลัว เฮ้ย ไฟเป็นอะไรไปน่ะ ให้ตาย อยากจะแต่งหน้าซะหน่อย ลงไปข้างล่างไปที่ห้องน้ำชั้นนั้นดีกว่า แพรรี่เริ่มไปที่ประตู แต่อยู่ดีๆ มันก็ปิด แพรรี่พยายามจะเปิดมัน แต่มันก็ติดอยู่ นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมประตูมันไม่เปิดล่ะ แพรรี่พยายามจะเปิดมัน แต่หลังจากนั้นเธอก็เห็นข้อความเขียนบนผนังด้วยเลือด แล้วเธอก็อ่านข้อความอย่างหวาดกลัว ฉันเกลียดสีชมพู แพรรี่กลัวที่ได้เห็นแบบนี้ เพราะเธอใส่เดรสสีชมพูด้วยวันนั้น เธอเริ่มที่จะเคาะประตูแรงแล้วตะโกนให้คนช่วย แต่อยู่ดีๆด้านหลัง ก็มีชายแปลกๆปรากฏขึ้น เขามีร่างครึ่งคนครึ่งสัตว์ เขาถือมีดมาด้วย ผมเขาสีชมพู ตาของเขาเปลี่ยนจากสีดำเป็นขาว เขาเริ่มที่จะเดินมาหาแพรรี่ ทันทีที่แพรรี่หันไป เธอก็ร้องกรี๊ดดังมาก วันถัดมา เดซี่กับเฮเลนกำลังคุยกันอยู่ในห้องโถงมหาลัย อยู่ดีๆ เชลลี่ก็เดินมา แล้วเห็นว่าพวกเธอกำลังทำสีหน้าไม่ดีเลยทัก เดซี่ เฮเลน เป็นอะไร ทำไมประหม่าขนาดนั้น ไม่ได้ยินเหรอว่าแพรรี่จากคณะแพทย์เจออะไรเข้านะ อะไรเหรอ แพรรี่ใส่ชุดสีชมพูสวย แล้วทุกคนก็ชมมันมากๆเลยล่ะนะ แล้วมันมีอะไรแปลกอะ เมื่อวานนี้ตอนที่แพรรี่ไปที่ห้องน้ำชั้นแรก อยู่ดีๆประตูก็ปิดลง แล้วก็มีคนอะได้ยินเสียงเธอกรีดร้องออกมา จากนั้นตอนนั้นสักพักตอนที่ประตูเปิดออกมาเอง ทุกคนเห็นแพรรี่นอนอยู่ และที่น่าแปลกที่สุดก็คือผนังถูกเขียนว่าฉันเกลียดสีชมพู หลังจากที่ได้ฟังแบบนั้นเชลลี่เริ่มกลัวและดูเสื้อผ้าตัวเอง ไม่ต้องห่วงเธอไม่ใส่สีชมพูซะหน่อยเชลลี่แต่ใครจะทำอะไรแบบนั้นกันและสีชมพูมันผิดตรงไหนอะ อยู่ๆคุณเมดิสันก็มาแล้วสาวๆก็มองไปที่เธอแล้วตั้งสติ คู่รู้ว่าทุกคนกลัวและตอนนี้เราเปิดห้องน้ำชั้นแรกแล้ว และเราขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยอย่าไปที่ชั้นแรกเลยนะจ๊ะ มันจะดีกับเราทุกคนนะ คุณเมดิสันเตือนแล้วเดินจากไป เชลลี่ยังสงสัย เธอมีคำถามที่คาใจ หนึ่งเดือนผ่านไปหลังจากที่แพรรี่เจออะไรแบบนั้นแต่สาวๆทุกคนก็ยังกลัวอยู่ เดือนหนึ่งแล้วนะ แต่ยังไม่รู้เลยว่าใครฆ่าแพรรี่ เราจะทำอะไรได้ล่ะเชลลี่ มิเชลหญิงแก่ที่เป็นภารโรงที่มหาลัยนั้นได้ยินเข้า ถ้าทำได้อย่ายุ่งกับเรื่องพวกนี้ฉันอยู่ที่นี่มากว่าห้าสิบปีแล้วเชื่อฉันเถอะ เชลลี่เดซี่เฮเลนมองเธอด้วยความช็อกคุณรู้อะไรเหรอคะมิเชลใช่คุณอยู่มหาลัยนี้มาหลายปีขนาดนั้นเลยเหรอใช่สิมหาลัยนี้ถูกสร้างโดยคุณทิวลิปห้าสิบปีก่อน มหาลัยนี้น่ะเป็นมหาลัยแรกที่เป็นมหาลัยหญิงล้วน คุณทิวลิปมีลูกชายชื่อแม็กซ์ทิวลิปเขานิสัยเสียมากเขาจะหยอกหญิงทุกคนที่เขาเจอ จับเธอขังเอาไว้ในห้องเขาคิดว่าเขามีสิทธิ์ในตัวหญิงในมหาลัยนี้เขาชอบสีชมพูมากก่อนหน้านี้ยูนิฟอร์มของมหาลัยนี้เป็นสีชมพูวันหนึ่งหญิงคนหนึ่งเสียใจมากเพราะเรื่องนี้เธอเลยขังเขาไว้ในห้องน้ำ ตอนนั้นเป็นวันหยุดของมหาลัยพอดีแม็กซ์เลยตายในห้องน้ำห้องนั้นคนเดียวตั้งแต่วันนั้นถ้ามีใครใส่สีชมพูเข้าไปในห้องน้ำมันก็จะโดนฆ่าเหมือนแพรรี่ทำไมไม่มีใครติดป้ายเตือนอะไรเลยล่ะคะ ถ้างั้นมันก็จะทำลายชื่อเสียงของมหาลัยนะสิ วันถัดมาวันนั้นเชลลี่กำลังตั้งใจอ่านหนังสือแล้วเดินอยู่อยู่ดีๆคุณแมดิสันก็เดินเข้ามาหาเธอพร้อมกับกาแฟ แล้วเธอก็ตาแดงแล้วก็เริ่มเดินมาหาเชลลี่ แมดิสันชนเข้ากับเชลลี่กาแฟเปื้อนเสื้อผ้าเชลลี่ไปหมด โอ้ขอโทษทีเชลลี่ฉันไม่รู้ว่าใจลอยไปไหนน่ะไม่เป็นไรค่ะมากับฉันสิฉันมีเสื้อยืดให้ใส่ ไม่เป็นไรค่ะฉันล้างน้ำได้เดี๋ยวก็แห้งเองไม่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 ฉันผิดเองมามากับฉันนะ เมดิสันโยนกระเป๋าใส่เชลลี่ เอานี่ ใส่นี่ซะ บางทีฉันอยู่มหาลัยนี้จนดึก ฉันเก็บไว้ใส่ตอนอยู่ดึกนะ โอเคค่ะ ห้องน้ำอยู่นั่นนะ ไปเปลี่ยนชุดสิ เชลลี่เข้าไปในห้องน้ำแล้วใส่เสื้อผ้าของเมดิสัน ในห้องน้ำนั้นมืดมาก เธอเลยไม่เห็นสีของเสื้อ เชลลี่ออกมาพร้อมกับเสื้อตัวนั้น แล้วเธอก็รู้ว่าคุณเมดิสันไม่อยู่นั่น คุณครูหายไปไหนแล้วนะ ฉันต้องไปเข้าเรียนแล้วด้วย มันสายแล้ว ทันทีที่เชลลี่เดินไปที่ประตู ประตูปิดทันที เชลลี่สับสน และได้ยินเสียงคนออกมาจากห้องน้ำ ตอนนั้นเธอได้ยินเสียงจนสติไม่อยู่กับร่องรอย เมื่อเธอมองกลับไป มีชายคนหนึ่งยืนอยู่ เขาดูหน้าตาแย่มาก เชลลี่ร้องกรี๊ดตอนที่เห็นเขา
มหาลัยนี่เป็นของฉัน ฉันเป็นเจ้าของชื่อว่าแม็ก
เชลลี่ตัวสั่นกลัว ตอนได้ยินชื่อแม็กซ์ ขอลาปล่อยฉันไป ปล่อยฉันไป
เธอใส่ชุดชมพูทำไม ไม่รู้แล้วว่าฉันเกลียดสีชมพู
ชมพู่เหรอ ฉัน เธอตกใจมาก ตอนที่เธอมองตัวเอง เธอเห็นว่าตัวเองใส่เสื้อยืดชมพู ปล่อยฉันให้ฉันไป ฉันจะไม่ใส่เสื้อสีชมพูอีก ขอละปล่อยฉันไป
ฉันจะไม่ปล่อยผู้หญิงคนไหนไปทั้งนั้น ฉันจะฆ่าทุกคน <laughs>
เชลลี่รีบวิ่งไปที่ประตู แม็กซ์ใช้พลังยกเธอขึ้นกลางอากาศฟาดเธอลงพื้น เชลลี่ร้องทรมาน และแม็กซ์เข้ามาใกล้เธอแล้วกระชากผมเธอ
ฉันไม่มีเพื่อนเลยในห้องน้ำนี้ มาอยู่กับฉันไหมเชลลี่
ไม่ล่ะ ขอละปล่อยฉันไป แม็กซ์ลากผมเชลลี่แล้วพาเธอเข้าห้องน้ำไป ประตูห้องน้ำปิด หลังจากนั้น เฮเลนกับเดซี่ก็พยายามที่จะตามหาเชลลี่ แต่กลับหาไม่เจอเลย ไม่มีใครรู้ว่าเชลลี่หายไปไหน และมิเชลก็มองอยู่จากระยะไกลมาที่ห้องน้ำชั้นหนึ่ง ฉันรู้ ตอนนี้เชลลี่จะไม่กลับมาอีกแล้ว จบบริบูรณ์